ดูน้องสีหมอกกันนะคะ เด็กที่เรามองที่เราคิดว่าไม่น่าจะมองเห็นเนาะ ดูความเก่งกาจของนาง น่ะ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  เอ๊ะเอ๊ะจะเก่งเกินไปละ พอดีพ่อนั่งกินกาแฟตรงนี้ เขาก็เลยออกมา ดูดู เอ๊ะ เก่งจังแล้วนี่ ฮะ เก่งเกินไปหรือเปล่า หมอก ดีใจนะคะที่เห็นเขาดีขึ้น ถึงแม้ว่าน้องอาจจะไม่ได้กลับมามองเห็น 100% เหมือนเดิม แต่อย่างน้อยเขาก็มองเห็นนะคะ น้องไม่ต้องอยู่ในโลกมืด อ้อยคิดว่าถ้าน้องได้รับการรักษาต่อเนื่องอ่ะ คือเขาก็มองเห็นเกือบเป็นปกติเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญคือน้องกินได้กินเก่ง คือเราดูรู้นะว่าเขามีความสดใสมากขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนอะ อะไรลูก หมอกจะไปไหนอะ ฮะ หมอกจะไปไหนลูก เอ๊ะจะหนีเที่ยว มันออกไม่ได้หรอก ไม่ต้องคิดจะหนี หืม เออ นอนบนนั้นนะทีนี้ <coughs> อะทำไมคะ สีหมอกบอกพ่อพ่อแม่แม่เร็วว่า พ่อพ่อแม่แม่เมตตาหนูด้วยนะคะ ให้หนูได้ไปหาหมอในวันพรุ่งนี้ หนูจะได้มียามากินมาหยอดตาอย่างต่อเนื่อง หนูจะได้กลับมามองเห็นชัดๆ พ่อพ่อแม่แม่เมตตาหนูด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชื่นใจไหม หนูดีขึ้นเยอะเลย จากวันก่อนนี่ตาโปนขาวขุ่น จนหมอคิดจะควักลูกตาแต่ตอนนี้เห็นไหม พ่อพ่อแม่แม่ชื่นใจกับหนูไหมคะ อ่ะลงมาเร็ว เอ็นดูนี่ เอ๊ะไหนคะจ๊ะ จ๊ะจ๊ะ จ้ะน้องลงมาเลย น้องขึ้นไปเองเบอร์ เออเบอร์น้องปีนเอง แม่กำลังเคลียร์ในบ้านหนูพ่อเรียกให้มาดูสีหมอกว่ามันกำลังปีน <laughs> เออเบอร์น้องเก่งแล้วนี่ พ่อพ่อแม่แม่ชื่นใจแน่เลยเนี่ย ที่ช่วยหนูมาแล้วไม่สูญเปล่าเนี่ย เราก็ดีใจเนาะแบบเห็นเขาดีขึ้นอะจากวันก่อนที่แบบโอ้โหสภาพดูไม่ได้เลย ครับลูก นอน <laughs> เออนอนบนนั้นเลยเออเอา